สนับสนุนโดย กานิเย่ไลท์ครีมสูตรใหม่
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยการนิเย่ไลท์ครีมสูตรใหม่ค่ะ
เล่าบรรยากาศการซ้อมให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ครับ
ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง เห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วกูว่าหนักใจมาก
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแทนผู้กำกับ เพราะว่าจับทางนี้ทางนี้ก็ดิ้น จับทางนี้ทางนู้นก็ดิ้น
สนกันมาก
พูดง่ายๆคือพวกเราเนี่ยค่ะไม่ค่อยมีวินัย
เลยไม่รู้จะไปทางไหนช่วยเลย
มีคนนี้แหละค่ะที่คอยช่วยนะคะ
ครับ
สร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราทุกคนในการที่ซ้อมท่าเต้นในแต่ละครั้งที่ผ่านมาพี่จะไม่เล่าให้ฟัง
ถ่ายคลิปนะครับคนนี้ครับ
จริงเหรอ
ไม่มีใครถ่ายนะครับ
เอาไปดูที่บ้านครับ
เอาไปอยู่ที่บ้าน
กล้องโทรศัพท์ตัวเองมา
ไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อเอาไปเต้นที่บ้าน
แต่หลังๆก็ไม่ถ่ายแล้วฮะ เพราะว่าพอมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเปลี่ยนอีก
เปลี่ยน
คือ
รู้ไหมว่าไอ้ที่จำได้นี่กว่าจะจำได้มันยากนะเว้ย
แล้วอย่างคนอื่นล่ะคะมีปัญหาอะไรในการเต้น
คนนี้ไม่มีเลยคนอื่นเขาสั่งให้เต้นวัน100บอยเต้นไป 400%นะคะ ก็จะเต้นออกท่าทางเยอะมากแล้วแต่เองก็จะต้องหมุนไปตามแรงเขาค่อนข้างเยอะ
แล้วมีพลาดด้วยครับคือ อุ้ยจะดีไหม คือเรื่องของเรื่องวันนั้นคือแบบ
ที่น่าอายอ่ะคุณบอย
มันก็เรื่องน่าอายนิดๆนะแต่คือมันจะมีท่าแบบปึ๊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 บ
ข้างบน
เฮ้ยโดนข้างบนเขาว่ะ ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรคือเฮ้ยสงสัยโดนไปเองโดนไปเองแล้วคือจ๊ะจ๋าก็เฮ้ยไม่มีอะไร
ไม่มีปฏิกิริยาใส่
เขาคงเข้าใจว่าเราแบบคิดไปเองเสร็จพอลงล่างปึ๊บปึ๊บ โดนอีกแล้วว่ะ ก็เลยแบบผมก็เลยหันหน้ามองจ๋าจ๋าก็ขำออกมาผมก็ขำคือมันเป็นความที่เราไม่ตั้งใจจริง ๆ ครับผมสาบานเอาตรง
บอยก็เลยจัดทั้งบนทั้งล่างเลยอะ
คือท่าใหญ่ท่าใหญ่ค่ะ
ๆท่าใหญ่
ซึ่งคนอื่นในห้องเล็กเนี่ยถามครูอ้วนไม่ครูอ้วนไม่เคยโดนเลย
ทำไมคุณไม่โดนบ้างอะ
ผมเต้นให้พร้อมชาวบ้านยังไม่พร้อมเลยจะไปโดนได้ยังไงเรา
ส่วนพี่อีไม่ต้องพูดถึง
ผมโดนผมเต้นโดนแต่ผมคิดว่าโดนข้างหลัง
เรื่องเต้นนี่นะคะมิวสิกเนี่ยเป็นคนที่เต้นพริ้วมากค่ะ
ทำไมอะกระโดดกระโดด
เต้นเยอะ
เขาเป็นคนมีอารมณ์ในการเต้น
คือพี่บอยเนี่ย400ไอ้นี่1,200คนธรรมดานะคะ เวลาเต้นกลางแขนนะคะเขาก็จะเต้น นี่ มาดีเต็มมาเลย
พูดง่ายๆว่ามันจะต้องมีซีนที่ทุกคนจะต้องมาเต้นรวมกันด้วยเพลงเพลงหนึ่งคือเพลงอะไรครับ
เริงลีลาศครับ
อ๋องั้นก็ต้องเต็มที่โอเคครับผมงั้นยกเวทีด้านนู้นนะครับเต็มที่กันเลยนะกับเริงลีลาศครับ
เอาฮาเฮฮา
เฉยชาอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าให้ใครต่อใครไร้ไรทั้งนั้น เอาฮิฮิฮิดูให้ดีเขาลีลากันอยากแย่แย่ยังเห็นเขาเต้นกันเสียวสั่นอุรา โอ้โหโอ้โห โยเยโยไป เอาฮ่าฮ่าให้ใครต่อใครย้ายยักษ์ควงควาน เอาฮิฮิฮิดูให้ดีเขามีใหม่มาเอาหาเอาหาเขาลีลาพาคงพาลอยไป เฮ ระเริงสุดเวียง ฮาควายเอียงโอไกล สวรรค์สิสวรรค์รำไรที่ไรโอไกล ล้อมเรา เอาเฮฮาเฮ เยโยโยมา เอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาพาเฮ้ยฟ้าคอยเคล้า เอาฮิฮิฮิที่เด็ดมีสักทีก็เอายิ่งแล้วโลกเราถึงจะเวียงเบาหมุนเข้าวิมาน
โอ้โหเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด
ค่ะต้องบอกว่านอกจากจะมีนักแสดงหลักแล้วนะคะ ยังมีนักแสดงคลื่นลูกใหม่อีก2ท่านด้วย ขออนุญาตคุยนิดนึงค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็มาร่วมงานได้ยังไงคะ
ค่ะ ชื่อมีนันรีมลีทองนะคะเป็นโครงการเป็นเด็กโครงการคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์
ค่ะ ค่ะ มาถึงน้องผู้ชายบ้างค่ะ
อ๋อครับผมชื่อปอมมลิตเดชไกรศักดิ์ครับผมก็เข้ามาในปฏิบัติเป็นเขาเรียกว่าเป็น casting ของปฏิบัติการพิธีกรแมวมองของ JSL ครับผมและทีนี้ก็คือเขาก็เลยให้มาลอง casting เวทีนี้ดู ละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ทีนี้อยากดูกันแล้ว เล่นที่ไหน กี่รอบ บัตรซื้อที่ไหนยังไงครับ
ค่ะเล่น
ที่โรงละคร M Theater นะคะ วันที่ 21 มกราคมรอบแรกค่ะ มีทั้งหมด 9 รอบนะคะ รอบสุดท้ายคือวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จองบัตรได้แล้วนะครับ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ แล้วก็โรงภาพยนตร์ EGV ด้วยนะครับ
รวมถึงไปรษณีย์ไทยด้วย
ไปรษณีย์ก็ได้นะครับผม
และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเหล่านักแสดงจากละครเพลงกว่าจะรักกันได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
และเราก็มีดอกไม้สวย ๆ จากมิสซิลี่ฟลาเวอร์มอบให้ค่ะ ขออนุญาตมอบให้น้องเล็กสุดดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็รวมถึงมาแล้วนะครับ ต้องเป็นของที่ระลึกจากทางรายการครับ น้องอีฟแล้วกันเนาะรับมอบแทน
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีผลิตภัณฑ์การนิเย่มอบให้ด้วยค่ะ ขออนุญาตมอบให้พระเอกดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไม่แบ่งใครนะครับ
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนได้ทุกคน
แบ่งตัวแทนรับ
ครับผมนะครับจะเห็นได้นะครับว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้นะครับเรามีโอกาสหลากหลายเวทีหลากหลายรูปแบบเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่และเช่นเดียวกันครับที่ StarStage ก็เปิดให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะครับหน้าตาดีมีความสามารถร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะแสดงความสามารถด้านอื่นนะครับส่งมาบอกกับเราครับเดี๋ยว StarStage เปิดโอกาสให้ครับ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาใกล้ชิดดาราที่คุณชื่นชอบนะคะได้ง่ายๆเลยค่ะก็สามารถที่จะเขียนเรียกว่าความประทับใจที่คุณมีต่อดารานะคะไม่แน่คุณอาจจะได้มาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับดาราที่คุณชื่นชอบบนเวทีค่ะ
วันนี้ชุดพิธีกรครับขอบคุณเคเว่นและดิษยาด้วยนะครับเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Dream girls, dream girls.